ผมก็ตามหาแมวอยู่นะเหลือบิลเลียนอยู่ตัวเดียวเนาะ โอ้มาเร็วเข้าบ้านเร็ว มาเล่นสกไก่เลยนะเหลือเราอยู่ตัวเดียวนะไปเข้าบ้านเลย อย่า คุณแม่หาจับอะไรแล้วนะ กี้จับแมลงอะไรไม่รู้นะครับ ดูแล้ว จับอะไรลักกี้ มองหาอย่าเลยนะครับ เอาละเอาละเอาขึ้นหลัง
ครั้งที่ผิดหวัง
เอาละโอ้โหขึ้นไปอีกแล้วเฮ้ย แมลงอะไรโอ้ลักกี้ดูลูกดู แมลงอะไรมาทำร้ายพ่อ โอ้โหครับวิ่งจับแมลง กลัวแมลงจะมาทำร้ายพ่อนะ
สิ่งสุดท้ายของชีวิต
มาแล้วครับเดินผ่านหน้าวันนี้ใส่เสื้อสีเข้ากับประตูบ้านผมเลยตะกี้เดินมาตกใจ <laughs> สีเดียวกับประตูโอ้แล้วเดินผ่านหน้าบ้านผมนะตะกี้นี่ เดินผ่านช่องนี้พอดีผมยืนอยู่มาแบบนิ่งๆไง กินเบาๆหน่อยกินเลยกินเลย ไปเบรกไม่ได้นะเดี๋ยวไม่กินเดินหนีต่างหาก
ใน ชีวิตที่มองเห็นแต่ความ
ไปแล้วกินเสร็จปักตูดไปนู่นแล้ว อ้วนโอ้โห
และคนที่ฉัน
มานอนเฝ้าข้างรถอีกแล้ว อย่าขับไวนะอย่าขับไวนะอย่าขับไวนะพี่วิ กัดนะ <laughs> และนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการรับประทานอาหารนะครับ กิจวัตรประจำวันของผมก็นี่นะครับ5 ถาด5 ตัวแล้วคุณแม่จะกินกับหัวสลับกับเขานะครับ เห็นไหมฮะ แต่ละตัวก็จะมีจานประจำของเขาอยู่ กินกันนะเดี๋ยวนี้ไม่แย่งกันแล้วนะกินเลยครับกินเลย เอามาฝากท่านผู้ชมนะ
สรรพสิ่งมีการ
ก่อนนี้ตัวนิดเดียวตอนนี้ตัวใหญ่กว่าแม่แล้วโอ้โห หมดนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไม่หมดนะเยอะขนาดนี้ อ้วนทุกตัวตุบตับตุบตับเลย
คือสัจธรรม
วันนี้ก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอนะแพ็กเกจจิ้งอย่างดีนะ <laughs> นอนซะเนียนเลย <laughs> ดูนะ เป็นถาดโซดานะ โอ้โหเขาก็จะเข้าไปจองนอนเหมือนกับอำพรางตัวไม่เห็นนะ มองไม่เห็นเลยเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะต้องแกล้งมองไม่เห็นนะเพื่อนๆนะถ้าเห็นเนี่ยมันไม่แปลก <laughs> เลี้ยงเสร็จปุ๊บนี่ทีเลียนชอบมากเลยจะเข้ามาจองนอนเลย
ก็ช่างมัน มันคือสัจธรรม
บิลเลียนก็เล่นซะตัวมอมแมมเลยนะ ออกมาได้แล้วโอ้โหนอนสบายเลยครับเพื่อนๆดู สินค้านะสินค้า ยกแพ็ค <laughs> ย้ายจากถาดโซดามาเป็นถาด อะไรเนี่ย
จากนี้
ถาดกาแฟแล้วนะ <laughs> ตะกี้มุดออกมาจากตรงนั้นนะถ่ายไม่ทันนะ โอ้ทีเลียนนี่ชอบมากนะ พิลเลียนกับพระเอกก็ทานน้ำนะส่วน
ตาสัจธรรม
พิชชี่ก็นอนหลับสบายนะเมื่อคืนเที่ยวนะกลับเช้าแล้ว
ทุกสรรพสิ่งมีการ
ดูนะเพื่อนๆนะ โอ้คุณแม่ซนนะครับ
ทุกวัน
โดดเอ้าขึ้นไปนู่นแล้วคุณแม่ซนเพื่อนๆ จะหาอะไรไม่ทราบนะปีนโดดขึ้นไปนะของผมร่วงหมดเลย
สัจธรรม
ลักกี้ลงมาเดี๋ยวนี้ นี่ครับ
ขึ้นตั้งอยู่แล้วดับ
ผมก็นั่งแต่งเพลงให้น้องนะ
มีทุก
แต่งเพลงให้ FC นะ เพลงของน้องที่เคยบอกไว้นะ ฉันยังรักเธออยู่ในใจนะยังไม่ได้ลงคอร์ดเพิ่งเขียนเสร็จนะ โอ้โห เพิ่งเขียนเนื้อเพลงเสร็จว่ากะว่าจะลงคอร์ดแล้วก็เดี๋ยวจะฝึกให้น้องเขาร้องนะครับ
สิ่งนี้มัน
คุณแม่ลักกี้มา พังของผมซะก่อนนะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยไหม เดี๋ยวผมจะต้องใส่คอร์ดลงไปนะครับอันนี้เพิ่งเขียนเสร็จเลยนะครับกะว่าเดี๋ยวให้น้องเขาร้องแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์ให้เขาครับ มีเพียงความรักและความศรัทธาอยู่เต็มหัวใจ ไม่ใช่เพื่อใคร มันเพียงแค่เธอ ก็เท่านั้น ฉันยังรักเธออยู่ในใจ แม้ว่าเธอจะไม่รักฉันเลยฉันพร้อมเผชิญ ความปวดร้าว แล้วเดินก้าวไป ไม่เป็นไร วันนี้เธอคงไม่รักฉันหรอก ไม่อาวรณ์แม้เวลาจะผ่าน จะเดิน แม้เวลามันจะเดินก้าวไป แต่อยากให้รู้ ว่าฉันจะยึดมั่นกับเธอตลอดไป จะไม่เสียใจ แม้เธอจะพบใครคนใหม่ แต่อยากให้รู้ว่าฉันจะยึดมั่นกับเธอตลอดไป จะไม่เสียใจ พร้อมเดิน พร้อมเติมกำลังใจให้ เธอ ร่วมกินกันใหญ่นะ เจ้าอ้วนเป็นไร โอ้นอนร้องไห้นะเพื่อนๆนะ นอนร้องไห้นะสงสัยเหนื่อยจัดนะ เหนื่อยนะกินจนเหนื่อยเลยเนาะ ร้องไห้เลย
เธอเคยได้
อิ่มจัดนะอิ่มเกินนะกินน้ำ
ในครั้ง
ไม่ลุกไปไหนเลยนอนขวางทางก็เลยนะ
ภาพ
พระเอกบินเลื่อนนั่งให้กำลังใจนะโอ้โห
มันมา
เจ้าอ้วนเป็นไรไม่รู้นะ ส่วน บิดเลี่ยนก็นั่งมองนะนั่งมอง
เธอบอกว่ามันเป็นเพียงใจ
มีแมว เปอร์เซีย
ที่ไร้น้ำ
ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะเห็นไหมเพื่อนๆ มาซุ่มดูแมวผมอยู่
ที่เธอทิ้งฉันได้ลง
นะ อย่าไปนะบิลเลียนไม่ไปนะ
หัวใจ
เห็นกันหรือเปล่า
ฉัน มันจึงอักเสบ
แมวใครไม่รู้นะ
ได้เพียงเศษ ขยะ
นั่งซุ่มมองอยู่
ของทางสังคม ไม่มีความ
จะอ้วนลุกแล้วนะลุกแล้วลุกแล้ว
ที่ใครชื่นชม
ไปดูน้องไล่น้องเข้าบ้านเร็วไป
ฉันนั่งตรอ
ไปไล่น้องเข้าบ้านเร็ว
ระทมอยู่คน
ไปไล่แมวเข้ามา มาเร็ว แอบมองนะแอบมอง พี่น้องแม่ อยู่ข้างนอกกันหมดเลยนะเหลือแต่พระเอกนะไม่ซนอยู่ตัวเดียวนะ
ใจ
ใช่ไหม เล่นกับกล้องหน่อยเร็ว
ยังไง
เดี๋ยว
ให้มันหนักแน่นหนา
เล่นกับกล้องหน่อยนะ ตัวอื่นอยู่ข้างนอกกันหมดครับเพื่อนๆดูนะดูท่านอนเขาซะ
ฉันมีเพียงน้ำตา
อันน่ะ
ที่ไหลออกมา
โชว์ท่านอนเหรอลูกโอ้โหดูนี่นอนสบายขาไก่
จากหัวใจตน
ฮะ ไหน
หรือว่าเป็นเพราะ
จับมือหน่อย จับมือหน่อย
กรรม
เร็วมือมา
ที่ฉันได้ทำมันแต่ชาติก่อนนะ
มือมามา เร็ว นอนนะ นอนเล่นกับกล้องนะ ดูท่านอนโอ้โห
หรือว่าเป็นเพราะ
ผึ่งพุงเลยนะ
ใคร
ผึ่งพุงเลยนี่
บางคน
จะกดปุ่มให้มนุษย์
ที่หัวใจแสนดำ
ต่างดาวออกมาเลยนะดื้อนะ งับนะอย่างงับนะ เล่นอยู่ตัวเดียวครับ พี่ๆกับแม่ออกไปเล่นข้างนอกกันหมดเลยนะเหลืออยู่ตัวเดียว ไม่ยอมกลับมาเลยนะตัวอื่นนะ กี่โมงแล้วเนี่ย จะ2 ทุ่มแล้ว มาเร็ว ไปตามแม่กับพี่กลับมาเร็วไป มิเลียน มองนะมองเขารู้เรื่องนะเพื่อนๆวันนี้
หัวใจ
FC ผมก็มาลุมมาตุ้มผมกันแล้วนะ FC สวัสดีแฟนคลับหน่อยเร็ว
อันนี้ยังไม่ได้
สวัสดีครับพร้อมกันเลยสวัสดีครับกันลูก
ไอ้ทำไมไปอยู่
ครับฝากติดตามบอกเขาด้วยบอกฝากติดตามผลงานตาสัจธรรมด้วย
ติดตาม ฝากติดตามผลงานตาทำด้วย
พูดดังๆพูดใส่กล้องนี่
เมื่อเครื่องดนตรีออกจังหวะด้วยเสียงเพลงเพื่อร้องบรรเลง
ฝาก ผลงานตาทำด้วย
ดังไปแล้ว
แฝงความหมายและ